อ้าวนี่เธอ นี่มันกี่โมงแล้วทำไมมาสายขนาดนี้เนี่ย
ขอโทษค่ะพอดีรถติดนิดหน่อยก็เลยรีบนั่งวินมาเลยค่ะ
ถ้ารู้ว่ารถติดทีหลังก็ออกมาให้เร็วกว่านี้สิ
ค่ะ
รีบไปเลย
ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ตายแล้ว เร็วๆล่ะ
พี่เบียร์คะ ทำไมวันนี้มาช้าจังคะ นี่มันเลยเวลาเข้างานมาตั้งนานแล้วนะคะ
ทำไม ฉันจะมาทำอะไรตอนไหนมันก็เรื่องของฉัน
แต่มันสายมากเลยนะคะมาเลยมาตั้งเกือบ1 ชั่วโมงแน่
แล้วทำไมเธอจะหักเงินเดือนฉันหรือไง เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดา หลีกไปฉันจะเข้าห้องฉัน
เดี๋ยวค่ะพูดแบบนี้ได้ไงอะ พี่กับหนูก็เป็นพนักงานเหมือนกันไหม ที่เมื่อวานหนูมาช้าพี่ยังว่าหนูได้เลย
เอ๊ะ นี่เธอจะเอาอะไรกับฉันเนี่ย อยากโดนไล่ออกมากนักหรือไง
นี่ มาทำอะไรกันตรงนี้ ทำไมยังไม่ไปทำงานกันอีก
คือพี่เบียร์เข้ามาสายอะค่ะหนูก็เลยมาถามเขาว่าทำไมถึงมาสาย
แล้วทำไมถึงมาสาย
คือแม่ฉันป่วยอะค่ะ แล้วคนดูแลเขาก็ลาเมื่อเช้าฉันก็เลยต้องอยู่ดูแลแม่ก็เลยมาสายอะค่ะ
คือดูแลแม่เนี่ยก็ดี แต่พยายามอย่ามาสายอีกนะ มันทำให้เสียภาพลักษณ์บริษัท แล้วต่อไปนี้ก็ห้ามมาสายอีกเด็ดขาด
ค่ะ
ไป แยกย้ายไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ
ค่ะ มึง เมื่อคืนหนักว่ะ กูยังแฮงอยู่เลย เนี่ยมาทำงานสายเลยเนี่ย แล้วแม่งเด็กในบริษัทนะมาหาเรื่องกูอีก แต่แม่งทำอะไรกูไม่ได้หรอก เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดา เออ นั่นแหละ เดี๋ยวคืนนี้ไปร้านเดิม สวยๆเลยนะ โอเค
วันนี้ก็ยังมาสายเหมือนเดิมเลยนะคะ
ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้พี่ โถ่เว้ย
คุณเบียร์อยู่ในห้องไหม
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
มีคนบอกผมว่าคุณมาทำงานสายอีกแล้วนะ
คือแม่ฉันป่วยอะค่ะ แล้วคนดูแลเขาก็ลาอีกแล้วอะค่ะ ฉันก็เลยต้องอยู่ดูแลแม่ก็เลยมาสายอีกแล้วอะค่ะ
ไม่จริงค่ะ
นี่แก
ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ดูแลแม่จนมาสายค่ะเมื่อคืนเขาไปปาร์ตี้มาทำให้ตื่นสายแล้วก็มาทำงานไม่ทันแล้วก็อ้างว่าดูแลแม่
พูดมั่วอะไรของแก มีหลักฐานหรือเปล่า
นี่ไงล่ะ
ไม่จริงนะคะหัวหน้านี่มันรูปเก่าฉันเพิ่งเอามาลง
ยังจะแถอีกนะ แล้วถ้านี่ล่ะ
หัวหน้าคะฉันขอโทษจริงๆค่ะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วคุณเบียร์ ต่อไปนี้ผมจะให้คุณไปดูแลแม่คุณทุกวันเลย และก็ไม่ต้องกลับมาทำงานอีก ผมไล่คุณออก
เดี๋ยวค่ะหัวหน้า หัวหน้าคะ โอ๊ย